อารมณ์ของสกิทากับอนาคาต่างกันตรงไหนครับ
สกิทาคามีเอาทันอารมณ์ครึ่งหนึ่ง คือรู้ว่ามีแต่มันไปไม่สุด อย่างเช่นโกรธก็ไปไม่สุดมันระงับก่อนก็เลยกึกอยู่ พอกามคุณมาก็กึกอยู่ แต่พอเป็นอาคานามีนี่มันเข้าไปหาจิตมันสงบเป็นความว่าง คุณนึกไม่ออก ว่ากูจะโกรธหรือเปล่าเขามาดังด่าอยู่ นึกไม่ออกว่าจะนึกมันไม่อ่านไงเพราะมันว่างไง มันอ่านไม่ได้แต่สกิทาคามีเนี่ยมันอ่านครึ่งนึง มันยังไม่ออกไม่ได้มันยังหมายอยู่พอหมายก็เอาออกครึ่งนึงโสดาบันยังไม่ได้เอาออกเลยพอมาสกิทาคามีทำไมถึงละสังโยชน์ ได้พยาบาทกับกามราคะครึ่งหนึ่งก็เพราะมันทันอารมณ์ไง พอทันอารมณ์ปุ๊บมันก็ไปไม่สุดก็กึกอยู่กึกอยู่ กึกอยู่ก็เอ้ยมันจะให้ไปโกรธก็รู้ว่าโกรธเกิดขึ้นมาปุ๊บมันทันก็เลยมันก็เลยดับ ดับก็ไปไม่สุดไปไม่สุดเอ๊ะทำไมมันไปไม่สุดว่าอ๋อ สติมันทันอินทรีย์มันทันมันก็เลยวางลง เพราะว่าถ้ามีอารมณ์ปุ๊บตัวตนมันก็เกิด มันทำลายตัวตนมันก็แต่ที่พระอาคานามีนั้นเข้าหาจิตมีความสงบแล้วเป็นอารมณ์ มีความไม่ไหลไปตามอารมณ์เป็นอารมณ์ แต่มันก็เหมือนว่างอยู่ไงงั้นใครมาด่าใครมาอะไรก็นิ่งมองใครก็มองไม่ได้ปรุง มันมีความไม่ปรุงเป็นใหญ่
แล้วสกิทาที่ก้าวไปอนาคามีไม่ได้ต้องทำยังไงคะ
คือไม่ถอยลงมาพิจารณารูปนาม ต้องถอยมาเห็นรูปนาม ถอยมาเห็น การปรุงแต่งถ้าไม่ถูก กิเลสคือความปรุงแต่งใช่ไหมรูปนามใช่ไหมความอารมณ์ที่มันเป็นกามคุณกับปฏิฆะใช่ไหมถ้าเราจะอะไรออกเราต้องถอยมาดูให้เห็นอันนั้น
ค่ะ ค่ะ
ว่าการกระทบอะไรมันเป็นยังไงมันละเอียดแค่ไหนเราก็ต้องเอาออกไปมันละเอียดมากๆจนกระทั่งไม่รู้สึกรู้สากับมันไม่ปรุงแต่งก็จะเป็นอคานามี แต่สกิทาคามีมันออกครึ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพอ สกิทาคามีกำหนดออกครึ่งหนึ่งถ้าไปอยู่ครึ่งหนึ่งพอใจตรงนั้น
ค่ะ
ไม่ถอยลงไปพิจารณารูปนามใหม่แล้วมันจะเอาออกหมดได้ไง
ค่ะ
ความรู้สึกที่มันกระทบ